คุณเคยสงสัยไหม แค่ดื่มน้ำน้อยจะเกี่ยวอะไรกับความแก่ หลายคนคิดว่าอายุเท่านั้นที่ทำให้ร่างกายเสื่อมลง แต่จริงๆ แล้ว พฤติกรรมที่เราทำทุกวันมีผลต่อความชราโดยตรง โดยเฉพาะพฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่มีผลอะไร อย่างการดื่มน้ำ น้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกายเราถึง 60-70% และมีผลโดยตรงกับความชรา ทั้งภายในและภายนอก เวลาที่คุณดื่มน้ำน้อย ร่างกายจะเริ่มส่งสัญญาณบางอย่าง แต่คุณอาจไม่เคยสังเกต เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ ลองเช็คดูนะ เคยรู้สึกมึน ง่วงง่าย ปวดหัว ทั้งที่ก็ได้ไม่อดนอนไหม หรือบางทีผิวดูแห้ง แพ้ง่าย แต่งหน้าไม่ติด ทั้งที่ใช้สกินแคร์ราคาแพง หรือแม้แต่รู้สึกว่าทำไมช่วงนี้หน้าโทรมกว่าเดิม ทั้งที่อายุยังไม่มาก บางทีต้นเหตุมันอาจมาจากสิ่งง่ายๆ แค่คุณดื่มน้ำน้อยเกินไป เวลาร่างกายขาดน้ำจะเกิดสิ่งเหล่านี้ ผิวเสื่อมเร็ว ผิวแห้ง เกิดริ้วรอยเล็กๆ ง่าย เพราะไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงเซลล์ผิว ระบบไหลเวียนแย่ลง เลือดข้นขึ้น ส่งสารอาหารได้ช้าลง อวัยวะต่างๆทำงานหนักขึ้น รวมถึงหัวใจด้วย สมองล้า สมองของเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบหลัก ขาดน้ำเท่ากับสมองทำงานช้าลง รู้สึกเบลอ เหนื่อยง่าย หงุดหงิดโดยไม่รู้ตัว ไตทำงานหนักขึ้น ของเสียขับออกยาก เรียกเสี่ยงนิ่ว และเป็นต้นเหตุของโรคไตในระยะยาว ระบบเผาผลาญช้าลง ลดน้ำหนักยาก เพราะกระบวนการเผาผลาญทำงานไม่เต็มที่ นอกจากเรื่องสุขภาพ การขาดน้ำยังมีผลต่อจิตใจด้วย มีงานวิจัยพบว่าแค่ดื่มน้ำไม่ถึง 1.5 ลิตรต่อวัน คนจะรู้สึกเครียดง่าย จดจ่อยาก สมาธิลดลง เพราะสมองต้องใช้น้ำตลอดเวลาในการส่งสัญญาณต่างๆ ทั้งหมดนี้สะสมไปเรื่อยๆ กลายเป็นภาวะชราจากภายในที่ไม่ต้องรออายุเยอะก็เริ่มได้ แล้วควรดื่มน้ำเท่าไหร่ โดยทั่วไปแนะนำให้ดื่มน้ำ 6-8 แก้วต่อวัน หรือประมาณ 1.5 ถึง 2 ลิตร และอย่ารอให้รู้สึกกระหาย เพราะนั่นคือสัญญาณว่าร่างกายเริ่มขาดน้ำไปแล้ว ให้ฝึกจิบน้ำระหว่างวันแทน โดยเฉพาะตอนทำงาน ใช้สายตา หรืออยู่ในห้องแอร์ เทคนิคง่ายๆ ช่วยดื่มน้ำมากขึ้น พกขวดน้ำติดตัว ตั้งเวลาเตือนในมือถือ ดื่มก่อนนอนและหลังตื่นนอน ใช้แก้วสวยๆ ที่เราชอบ เพราะแค่ดื่มน้ำเพียงพอ คุณอาจไม่ต้องจ่ายแพงกับครีมบำรุงหรือวิตามินเสริมเลยด้วยซ้ำ แล้วคุณล่ะ วันนี้ดื่มน้ำไปกี่แก้วแล้ว คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะ สุขภาพดีเริ่มได้จากสิ่งง่ายๆ แค่แก้วน้ำหนึ่งใบเท่านั้นค่ะ